สวัสดีค่ะ ก็อันนี้โบไปทำธุระที่ ที โอ ที นะ ก็เลยเห็นใครจะสังเกตไหมว่ามันจะมีของที่ระลึกของ ที โอ ที ขายนะคะ ก็จริงๆโบซื้อมามาบ่อยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเคยเอาคืนหรือเปล่าค่ะ เอ่อ ส่วนใหญ่จะชอบซื้อ Post-it ก็มาดูกันเลยแล้วกันนะคะ จาก ที โอ ที แล้วก็ชิ้นนี้พอดีไปเซ็นทรัลก็เลยเอามาพูดรวมกันเลย เพราะว่าอันนี้เป็นเหลือชิ้นเดียวที่ซื้อจากร้านคอมนะ อ่า นี่ค่ะเป็นของที่ระลึก อันนี้เป็น เป็นปากกาธรรมดาค่ะของ ที โอ ที เพราะว่านี่ ที โอ ที เออ สามแท่งยี่สิบบาทนะคะ โบก็เลยซื้อมาสามแพ็ค แล้วก็จะมี Post-it อันนี้น่าจะราคาสิบห้าบาทนะ ถ้าโบจำไม่ผิด เป็น เป็น Post-it ค่ะ อันเล็ก แล้วมันจะมีอันยาวๆนะ แต่ว่าโบหาไม่เจอว่าเอาไปวางไว้ไหนอะค่ะ เออ จริงๆของที่ระลึกมันมีเยอะนะ แต่ว่าไม่โบจะซื้อเฉพาะที่คิดว่าตัวเองสนใจแล้วก็ใช้ค่ะ ส่วนชิ้นสุดท้ายที่ซื้อจาก ที โอ ที นะ เป็น เป็นเมาส์ไวเลสค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าบาทนะ แล้วเขาก็แถมฐานให้ด้วยก้อนหนึ่งนะคะ เอ่อ โบว่ามันถูกนะ เพราะว่าเท่าที่ซื้อเมาส์ไวเลสมาเนี่ย จะไม่มีราคาประมาณสองร้อยต้นๆ เออ อย่างครั้ง เออ ครั้งแรกที่โบซื้อเมาส์ไวเลสนะคะ ของ Animate อยู่ที่ราคา สามร้อยแปดสิบ กว่าบาท ซึ่งอันนั้นคือถูกที่สุดแล้วที่จะซื้อได้นะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองเนี่ย จะเป็นของ ของ Logitech นะ อันนั้นก็ประมาณราคา สามเก้าเก้า แต่รุ่นนี้อยู่ที่ สองสามห้า โบก็เลยลองซื้อมานะคะ เพราะว่าถือว่าถูกนะ เป็นเมาส์แบบไวเลสด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ขนาดพอดีมือ ก็เลยซื้อมา เนี่ยค่ะ แต่ก็มีหลายอย่างแต่ว่าสนใจอยู่ไม่กี่ชิ้น เอ่อ ส่วนชิ้นสุดท้ายที่พอดีไปเซ็นทรัลนะคะ แล้วก็ไปแวะร้านคอม ก็เลยเห็นเครื่องนาฬิกาคิตตี้น่ารักดีค่ะ เหลืออยู่ชิ้นเดียวด้วย พอดีไปซื้อเมาส์ด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์ อันนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ ก็แล้วมันก็ปรับ เอ่อ ไอ้หลักของเครื่องคิดเลขได้ค่ะ แล้วก็ใช้ ใช้เป็นแบบว่าทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ได้ด้วย แล้วก็อันใหญ่ดี สองร้อยเก้าสิบ บาท โบก็เลยซื้อมานะคะ ถ้าถ่านหมดเราก็ใช้เป็นแสงอาทิตย์ได้
ฉันจะต้องกำลังใจสุดที่ของนะคะ
แล้วก็มีรูทอะไรอย่างงี้ มีสิบสองหลักของคิตตี้นะคะ Hello Kitty ค่ะ ก็หมดแล้วที่โบซื้อของจากร้านนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ไว้พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ